ผืนนี้รอนานมากนะคะ อดทนรอประมาณ สาม เดือนเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม มีการเก็บภาพนิ่งให้คุณผู้ชมได้เห็นทุกมุมแล้วก็ทุกองศาของซิ่นผืนนี้ด้วยนะคะ หลังจากภาพนิ่งแล้วเนี่ยค่ะ ครูรินจะมีคลิปสั้นๆนะคะ อธิบายที่มาที่ไปของซิ่นผืนนี้ค่ะ ว่าเป็นซิ่นอะไรยังไงทอแบบไหนนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยๆชมภาพสวยๆแล้วก็ฟังคลิปตามไปด้วยนะคะ ผ้าผืนนี้ค่ะ ภาพรวมแล้วนะคะ เป็นสีเทานกพิราบค่ะ ริ้วสีทองสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นซิ่นเก้าแถวต่อเชิง ยกลาย สิบสอง หน่วยตัดเป็นผ้าทำมือทอลายโดยใช้ขนเม่นจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ หัวซิ่นนะคะ มีการใช้สีเทานกพิราบและตัวซิ่นมาชมใกล้ๆค่ะ มีการเข็นรอบการจกด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เรียกว่าลายเครือขอค่ะ แต่เป็นเครือขอลายที่มีรายละเอียดเยอะมากเล็กมากค่ะ ขึ้นลงละเอียดยิบแบบนี้เลย ผลของการขึ้นลงแบบนี้นะคะ ใช้ด้ายเยอะแล้วก็ใช้เวลาทอนานขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นคนทอต้องฝีมือเก๋าค่ะ แล้วก็สายตาดี งานจึงออกมาประณีตอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันค่ะ เชิงนะคะ อย่างที่คุณรินบอกเป็นหนึ่งในเก้าลายโบราณเรียกว่าลาย สิบสอง หน่วยตัด นี่คือภาพรวมของซิ่นผืนนี้แหมสวยต้องตาจริงๆค่ะคุณผู้ชม มาดูองค์ประกอบข้างในนะคะ มีการองค์ประกอบครบค่ะ นกคุ้มนกคาบดอกหมี่นะคะ เล่นสีแบบนี้เลย ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ไม่ใช่สีดำนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มๆค่ะ ออกสีมังคุดนะคะ ตอนถ่ายเนี่ยถ่ายเย็นแล้วค่ะ สีก็เลยกลายเป็นสีดำ แต่ว่าผืนจริงสีสวยกว่านี้มากๆ ครูรินการันตีค่ะ แล้วก็ฝีมือป้าเวียนนะคะ ไม่ต้องพูดถึงค่ะ งามที่สุด อันนี้ในความเข้มนะคะ มีความหวานซ่อนอยู่ด้วยแบบนี้เลยค่ะ ครูรินอยากให้คุณได้งานที่ดีที่สุดไปนะคะ หากสนใจรับผืนนี้เป็นเจ้าของได้เลยค่ะ ดูภายในค่ะ เราบุผ้ากาวนะคะ ด้วยสีเทานกพิราบเช่นเดียวกันค่ะ ผ้ากาวเราเลือกอย่างบางนะคะ ทำให้สัมผัสนุ่มสบายตัวนุ่งแล้วไม่แข็งค่ะ ผ้าแบบนี้นะคะ อดทนมากๆ ยิ่งซักเนื้อก็จะยิ่งสวยค่ะ แล้วก็มีความเงาวาวด้วย เพราะว่าเป็นการจกไหม ยืนด้วยฝ้าย สิ่งที่จกลงไปบนตัวซิ่นเป็นไหมทั้งผืนเลย ภาษาไทยพวนหาดเสี้ยว ศรีสัชนาลัยเรียกว่าจกไหมค่ะ คุณผู้ชม ผืนนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ คุณลินการันตีว่าคุณได้ผ้าที่ ถูก เมื่อเทียบกับมาที่นี่นะคะ คุณภาพดีมาสุโขทัยหาแบบนี้ไม่ได้โดยทั่วไปนะคะ ครูรินมีไว้ให้คุณแล้วที่นี่ ฝีมือครูรินการันตีค่ะ เป็นฝีมือป้าเวียนทอค่ะ ซึ่งทอผ้ามานานมากณปัจจุบันนี้อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้ว